สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ทุกทุกคนนะคะ วรดายังไม่หายไปไหนนะคะยังอยู่นะคะยังอยู่กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกคนนะคะช่วงนี้ฟ้าก็ตกฝนก็ลงเศรษฐกิจก็แย่นะคะเราก็เดินไปเรื่อยๆนะการค้าของเรานะคะยังไม่ย้ายไปไหนนะคะยังรอผู้คนมาเซ้งร้านอยู่ยังไม่มีคนเข้ามาแล้วก็ขายไปเรื่อยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านอยากได้อะไรก็ทักทายมานะคะสินค้าของเราก็มีกิ่งพร้อมขายพร้อมที่จะส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะท่านอยากได้อะไรก็ทักทายมาจากเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หกนะคะเบอร์โทรของเรา add ไลน์มาก็ add ไลน์เบอร์นี้นะคะหากท่านไม่มีไลน์ก็โทรมาพูดคุยกับวรดาได้นะคะสินค้าทุกอย่างเรามีกิ่งพร้อมขายสินค้าทุกอย่างเรามีแท้แน่นอนพร้อมส่งพร้อมแบ่งปันให้ท่านแน่นอนนะคะสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายทุกชิ้นทุกอันตรงราคาที่เราให้ท่านเป๊ะๆเลยนะคะมาวันนี้เราจะมายกคลิปรวมให้ท่านนะคะเป็นเสื้อนะคะเสื้อผ้าคาม เอาง่ายๆเลยนะคะทั้งอัดกาวและไม่อัดกาวรวมกันนะคะวันนี้ท่านอยากได้พื้นไหนชิ้นไหนทักมานะคะวรดาจะยกให้ท่านเลยนะคะวันนี้จะมาสตาร์ทให้ท่านเลยนะคะ เป็นผ้าคามตัวนี้นะคะไม่อัดกาวใส่สบายราคาห้าเก้าเก้า สี่เก้าเก้าแต่วรดาจัดโปรให้ท่านอยู่ช่วงนี้เพียงตัวละสามร้อยห้าสิบนะคะอันนี้อกสี่สิบสองนะคะท่านใดสนใจทักมานะคะวันนี้เรามีกิ่งพร้อมขาย number หนึ่งนะคะอกสี่สิบสองใส่สบายเป็นผ้าคามแท้สกลนครไม่อัดกาวนะคะใส่ดีดีนะคะคนเท่าวรดาก็ใส่ได้ค่ะใส่ได้สบายเลยนะคะถ้าเล็กกว่าวรดาก็ใส่ได้นะคะเพราะว่าสินค้าผ้าทิ้งตัวมันนิ่มนะคะเราใส่ได้สบายเลยนะคะ เราจะมาแบ่งปันนะคะอันนี้ก็อกสี่สิบสองนะคะเราจะยกให้ท่านเป็นอกเป็นอกไปเลยนะคะเดี๋ยวยกให้ท่านเลยนะคะสี่สิบสอง สี่สิบสี่นะคะโอเคอันนี้อกสี่สิบสองนะคะอกสี่สิบสองตัวที่หนึ่งนะคะตัวที่หนึ่งนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะตัวที่หนึ่งผ่านไปอันนี้ตัวที่สองนะคะอกสี่สิบสองตัวที่สองนะคะท่านใดสนใจทักมาตัวที่สองนะคะเราก็จัดโปรให้ท่านสามร้อยห้าสิบใส่ดีดีใส่สบายนะคะมาตัวนี้อกสี่สิบสองตัวที่สามนะคะท่านใดสนใจก็ทักมาสินค้าเรามีกิ่งพร้อมขายมีแท้แน่นอนแบ่งปันท่านสุดๆไปเลยนะคะพิเศษเลยนะคะในราคาพิเศษตัวละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะโอเคอันนี้อกสี่สิบสองผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมา number สอง number สองอกสี่สิบสี่นะคะอันนี้นะคะอกสี่สิบสี่นะคะท่านใดสนใจทักมานะคะให้ท่านราคาตัวละสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะสินค้าของเราเป็นผ้าไทยแท้แน่นอนเลยนะคะทอมือของชาวบ้านจังหวัดสกลนครนะคะพิเศษสุดๆอกสี่สิบสี่ให้ท่านสามร้อยห้าสิบตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่หนึ่งคือตัวนี้นะคะตัวที่หนึ่งนะคะอันนี้ตัวที่สองนะคะอกสี่สิบสี่เหมือนกันนะคะอกสี่สิบสี่ตัวที่สองนะคะหากท่านใดสนใจทักมาวันนี้เรามีกิ่งพร้อมขายมีแท้แน่นอนแบ่งปันท่านสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็มาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้ตัวที่สามนะคะ อกสี่สิบสี่นะคะ ตัวที่สามอกสี่สิบสี่วรดาก็แบ่งปันให้ท่านเพียงสามร้อยห้าสิบเช่นกันนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ แบ่งปันท่านราคาพิเศษพิเศษเลยนะคะ สินค้าของเรานะคะ ช่วงนี้ขายถูกมากๆเลยนะคะ แล้ววรดาจะมีผ้าสิ้นตัวพิเศษนี้นะคะ จะมาให้ท่านเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวนี้ตัดไว้นะคะ ตัดไว้ว่าจะเอาไว้เป็นตัวอย่างนะคะ แต่เราก็จะมาขายให้ท่านพิเศษ อันนี้เป็นผ้าคามขิดนะคะ ตัวนี้สวยงามมาก ไม่อัดกาว แต่เป็นผ้าคามไม่ลอกไม่ออกนะคะ เป็นผ้าคามขิดนะคะ ตัวนี้เป็นของนาขานะคะ เพราะว่าวรดาซื้อเป็นผืนผ้ามาเลยมาตัดนะคะ ผืนผ้ามาตัดใส่ง่ายสวยค่ะ อันนี้เอวเท่าไหร่ก็ใส่ได้นะคะ เอวใหญ่กว่าวรดาก็ใส่ได้ วรดาขายท่านเพียงตัวละแปดร้อยบาทนะคะ ไม่มีออกไม่มีลอกเลยนะคะ เป็นผ้าคามขิดนะคะ ให้ท่านเลยแปดร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ขายให้ถูกๆไปเลยแปดร้อยบาทสวยมากๆเลยนะคะ ใส่ดี ผ้าตัวนี้ไม่ลอกไม่ออกเป็นผ้าคามขิดนะคะ ตัวนี้รับรองเลยนะคะ สวย ถ้าซื้อปัจจุบันตอนนี้ไม่ได้นะคะ เพราะผ้าแพงมาก แต่อันนี้วรดาซื้อผ้าไว้นานแล้วก็เลยให้ช่างไปตัดนะคะ สวยค่ะ ดูลายดูเชิงเลยนะคะ เราก็ให้ท่านเพียงแปดร้อยบาทนะคะ ผ้าคามขิดของนาขานะคะ ตัวนี้มีผืนเดียวนะคะ สวยมาก แล้วเรามาตัวนี้อีกนะคะ เราก็จะมาแบ่งปันจัดให้ท่านนะคะ อันนี้เป็นดักแด้สวยค่ะ ดักแด้ตัวนี้เราก็มาแบ่งปันท่านพิเศษนะคะ สินค้าตัดมาต้องอยากขายนะคะ ขายท่านถูกๆอัดกาวอย่างดีเลยนะคะ สวย เอวใส่ได้ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้านะคะ ให้ท่าน หนึ่งพัน บาทนะคะ ได้แต่ค่าผ้าค่าช่างเท่านั้น ผ้าใหม่ไม่มีการตกค้างใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราให้ท่านเลยนะคะ แปดเอ้ยหนึ่งพันบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลย หนึ่งพัน บาทนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ เพราะตอนนี้เราก็บางอย่างเราก็ต้องงดนะคะ เพราะว่าสินค้าขายช้านะคะ แล้วเรามาตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวย อันนี้เป็นผ้าคามแท้เลยนะคะ เอวใส่ได้แต่ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเลยนะคะ อันนี้เรามาแบ่งปันให้ท่านพิเศษเอวสม็อกให้ท่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เป็นผ้าคามสีตะกอเนื้อนิ่มนะคะ นัมเบอร์ห้าจัดโปรให้เลย หนึ่งพัน บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมา ท่านใดอยากได้สินค้าราคาถูกช่วงนี้มาเลยนะคะ เป็นผ้าคามแท้ของสกลนครนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ เป็นผ้าคามแท้สกลนครเลยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมายกผ้าสิ้นให้นะคะ ผ้าสิ้นอันนี้นะคะเอว เอวยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะคะ เป็นผ้าคามแท้ทรงจิตรลดานะคะ เนี่ยค่ะ อัดกาว ราคาจริงๆตัวนี้พันหกนะคะ แต่เรามาขายให้ท่านเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ เป็นผ้าคามสีตะกอแน่นอน สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ พร้อมส่งพร้อมจัดให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สุดๆนะคะ สุดๆนะคะ number หก หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ สุดๆไปเลย มาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ หลายคนอยากได้นะคะ แต่ว่าบางทีเอวก็ไม่พอดีกัน อันนี้เอวสามสิบ ใส่ได้ถึงสามสิบเอ็ดนะคะ จิตรลดานะคะ สปายเกาะมีซิปด้านข้างนะคะ เราก็ให้ท่าน หนึ่งพันสองร้อย บาทสุดๆไปเลยนะคะ ท่านใดอยากซื้อฝากคุณแม่ก็เอาได้เลยนะคะ สินค้าของเราเป็นผ้าคามแท้สกลนคร จัดโปรแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทสุดๆไปเลยนะคะ เต็มที่นะคะ number เจ็ด หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แล้วเราก็จะมาจัดโปรเสื้ออันนี้นะคะ เป็นผ้าคามเข็นมืออย่างดีนะคะ ตัวนี้ก็จะมาขายถูกขายลดให้ท่านเลยนะคะ ขายถูกขายลดอกสี่สิบสี่นะคะ เสื้อตัวนี้ เสื้อตัวนี้ปกติขายพันหก พันสอง ถึงจะได้กำไรเนาะ แต่วันนี้เรามาขอแบ่งปันท่านเพียง หนึ่งพัน บาท เอาต้นทุนไว้ดีกว่านะคะ สินค้าสวยใส่สบายเนื้องามค่ะ เป็นผ้าคามแท้สกลนคร หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทให้ท่านเลยสุดๆไปเลยนะคะ เต็มที่ท่านใดอยากซื้อไปฝากคุณแม่คุณยายหรือใส่เองก็โอเคค่ะ เราให้ท่าน หนึ่งพัน บาทนะคะ เห็นไหมคะ ผ้าของเราสวยเนื้อดีแบ่งปันไว้เลยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ โอเค มาอีกตัวนี้นะคะ สวยๆค่ะ สวยๆ อันนี้อกสี่สิบหก เราก็ขายแบ่งปันกันเต็มที่ไปเลยนะคะ เราก็ให้ท่านสุดๆไปเลยนะคะ ให้ราคาพิเศษนะคะ พิเศษในราคาเต็มที่นะคะ เต็มที่เพียง หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ อันนี้ถามว่ากำไรไหมไม่ค่ะ แต่อยากขายเพราะว่าเอาเงินมาหมุนมาใช้นะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทผ้าอัดกาวอย่างดีหากลูกค้าท่านใดอยากได้ฝากไปต้อนก็เชิญนะคะ อุดหนุนวรดาได้นะคะ สุดๆไปเลยเพื่อต่อลมหายใจแล้วนะคะ ทุกวันนี้ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วมาอีกอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราจะแบ่งปันเป็นให้ท่านเป็นตัวเป็นตัวเป็นชุดไปเลยนะคะ อันนี้ก็ให้ท่าน หนึ่งพัน บาทนะคะ ซื้อมาต้นทุนยังไม่ได้นะคะ แต่วรดาอยากขายเอาเงินมาหมุนนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ วันนี้เรามาพิเศษให้ท่านสุดๆเลยนะคะ สินค้าของเราขายได้ขายไปขายหมุนไปก่อนนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วเรามาอีกเสื้อตัวนี้นะคะ เสื้อตัวนี้ ตอนนี้ยังไม่มีเบอร์มาเพิ่มอันนี้อกสามสิบแปดนะคะจากราคา หนึ่งพันแปดร้อย เราขายให้ท่าน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะอันนี้ก็คือราคาต้นทุนเหมือนกันนะคะ ถูกสุดๆไปเลยนะคะให้ราคาสุดๆไปเลย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะท่านใดสนใจรีบเข้ามาเลยนะคะสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายตัวนี้ใส่ดีค่ะมีกระเป๋าใส่โทรศัพท์ได้ใหญ่อัดกาวเรียบร้อยนะคะเป็นผ้าคามแท้นะคะผ้าคามแท้ของสกลนครเราเลยนะคะโอเค แล้วมาอีกตัวนี้นะคะตัวนี้ก็อกสี่สิบนะคะถ้าเทาวรดาก็ใส่พอดีพอดีนะคะเราก็มาแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ number สิบสอง หนึ่งพันสองร้อย บาทเช่นกันนะคะสินค้าของเราวีกิงพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านแต่ราคาพิเศษสุดๆไปเลยนะคะแบ่งปันท่านเต็มที่นะคะสุดๆนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะตัดมาใหม่ไม่ได้นะคะแต่วรดาอยากขายนะคะวรดาอยากขายเอาเงินมาหมุนมากินมาใช้นะคะทุกอย่างมีแท้แน่นอนรายจ่ายนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องเข้ามาดูมาชมสินค้าหากท่านอยากได้อะไรก็ทักทายกันเข้ามาท่านอยากอุดหนุนวรดาอันไหนก็ทักทายกันเข้ามานะคะวรดาก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาและอุดหนุนทั้งซื้อของและไม่ซื้อของเข้ามาอุดหนุนเข้ามาดูโฆษณาให้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ